ศิลปิน LGBTQ+ คนไหนคือที่สุดของพี่เต้ แซมสมิธหรือคริสเตนจจัวส
Sam Smith
แซมสมิธหรือทรอยซีวาน
Troye Sivan
ทรอยซีวานหรือคาร่าเดลวีน
Cara
คาร่าหรืออีเลียตเพจ
Elliot Page
อีเลียตเพจหรือนีลแพทริกแฮร์ริส
Elliot Page
เอลิออตเพจหรือริกกี้มาติน
Elliot Page
เอลิออตเพจหรือริต้าโอรา
Rita Ora ครับ
ริต้าโอราหรือรูพอล
Rita Ora
ริต้าโอราหรือเจฟฟรีย์สตาร์
Rita Ora
ริต้าโอราหรือฮาวซี่
Halsey
ฮาวซี่หรือลิวนัสเอ็กซ์
Lil Nas
ลิวนัสเอ็กซ์หรือลุคอีแฟนส์
Lil Nas
ลิวนัสเอ็กซ์หรือเดวิดโบวี
David Bowie ครับ
เดวิดโบวีหรือเอลตันจอห์น
Elton John
และเอลตันจอห์นคือศิลปิน LGBTQ+ ที่สุดของพี่เต้ครับ
เย้